ชน
สวัสดีครับ
โนนทองนะคะ
มื้อนี้บ่าวไกลมา งานแห่เทียนนะครับเด้อ
งดงามและต้องกลับกลับขอบพระคุณ
ประจำ อำเภอน้ำยืน
ท่านผู้ใหญ่บ้านนางหนูจันทร์กำเกลี้ยงนะคะ
จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ที่อำนวยการแสดงทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
บ่าวก่อยกำลังมาหอดมาถึงครับผมนี่
รวมทั้ง
แห่เทียนครับผม
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายสมประสงค์สุเต้
เข้าพรรษาเด้อครับเด้อ
นางสมหมายที่วงด้วยนะคะ
นี่ครับ
ต้องกราบขอบพระคุณ ทีมงานที่เข้มแข็งนะคะของทางชุมชนบ้านโนนทองค่ะปรบมือให้กำลังใจโนนทองนะคะ
นี่ครับผม
ดูแล้วก็มีลูกหลานน้ำยืนวิทยาทั้งนั้นเลยนะลูกสาวลูกชาย หลายลูกเลยค่ะอยู่นี่ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านค่ะ
มูลเจริญ ครับผม
และชุมชนต่อไปนะคะจะเป็นชุมชนที่สอง
นาทีนะครับ ของสำหรับชุมชนเมืองเจริญนะครับเราก็ได้ แค่นะครับสืบสานประเพณี เทียนเข้าพรรษานะครับเราไม่มีรางวัลนะครับสำหรับเมืองเจริญนะครับนำทีมโดยผู้ช่วยนะครับ
นี่ครับ มูลเจริญครับผม
บรรเลงสวยแสงแล้วก็ผู้ช่วย สวัยแพงคำลานะครับในชุมชนของเรานะครับปีนี้นะครับที่ได้เข้าร่วม ขบวนฟ้อนรำนะครับ สำหรับ ต้นเทียนนะครับการแกะสลักนะครับของชุมชนเมืองเจริญของเรานะครับได้ลำดับที่สองนะครับของปีนี้นะครับ
ครับผม
ครับ ก็นำเรียนให้ท่านคณะกรรมการได้รับทราบ เป็นพระเกียรติดังนี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ท่านจินดาอ่อนวรรณะนะคะผู้ใหญ่บ้านโนนเจริญปีนี้ส่งแต่เทียนเข้าประกวดแต่ไม่ได้ประกวด ขบวนฟ้อนรำนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับคณะของท่านด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบคุณทาง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนางถวายแทน นายบรรเลงฉลวยแสงด้วยนะคะชุมชนที่เข้มแข็งอีกหนึ่งชุมชน ลำดับต่อไปนะคะจะเป็น ชุมชนศรีบุญเรืองค่ะ
งานแห่เทียนนะพี่น้องเลย
เชิญชุมชนศรีบุญเรือง เข้าสู่ลานหน้าเวที เพื่อให้ท่านคณะกรรมการของเราได้ รับชมรับฟังกับการแสดงนะคะเรียนเชิญ พิธีกรด้วยนะคะ
วันพระดกขอบอนเขือเกศเกษา ขอวันพระพระโสดมปูทรงย่างไต่แก้ว บุญประเพณีเข้าพรรษามาฮอดแล้วเมืองอุบลคนลือสา ฝูงศรัทธาพี่น้องมาห้อมพรแห่เทียน ฝูงศรัทธาพี่น้องมาห้อมพรก่อนแห่เทียน ขอกราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขบวนที่ท่านจะได้รับชมในลำดับต่อไปเป็นขบวนจากชุมชนศรีบุญเรือง นำโดย นายท่องดีบุพภาชาติผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีบุญเรืองหมู่ที่สิบสอง มาในชุดการแสดง ก้อนหมากเป็กบูชาวันท่าพระพุทธ ขอรอยยิ้มและเสียง หวานหวานประสานเสียงปรบมือให้ครับ ขบวนฟ้อนรำจากชุมชนศรีบุญเรืองเลยนะครับ
ค่ะชุมชนนี้เขาคัดนางงามมาเหรอคะ?